อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไรนะครับในคลิปนี้ไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะครับในคลิปนี้จะเป็นรางกระจกไฟฟ้านะครับของรถโตโยต้านะครับ อ่าเนื่องมาจากว่ารถเนี่ยนะครับพอผ่านการใช้งานไปเนี่ย ไอตัวยางของขอบกระจกเนี่ยมันจะสกปรกและมันจะฝืด เสร็จแล้วกระจกไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราขึ้นลงเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ พอใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นของ โตโยต้า โคโรนาท้ายโด่งนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ โตโยต้ารุ่นอื่นที่เป็นรางเป็นสลิงแบบนี้นะครับแต่ถ้ารางเป็นเฟืองนั่นคืออีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครูจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยนะครับสักครู่นะ เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเตรียมตัวก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวครูให้ดูนะครับอันนี้คือ อันที่มันเป็นปกตินะ เวลาเราทดสอบนะครับเราก็หาแบตเตอรี่มานะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปลั๊กมันจะมีสายอยู่สองเส้นไอ้ที่กระจกมันขึ้นมันลงได้เนี่ยเพราะว่าสวิตช์มันเป็นตัวกลับทิศทางของกระแสไฟฟ้า เดี๋ยวในคลิปนี้คือครูจะลองให้ท่านดูอย่างนี้ก่อนนะครับครูจะเอาสายสีแดงแตะแบตบวก สีเขียวแตะแบตลบ
ลบ
พอแตะแล้วท่านดูนะครับว่ารางเนี่ยมันจะวิ่งไปทางไหนอ่ะดูนะครับแดงบวกเขียวลบ อ่ารางจะวิ่งไปทางขวามือถูกไหมครับ
ครับ
จากนี้มานี่นะคือขวามือท่านใช่ป่ะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้ครูสลับสายนะครับ สลับสายเอาเขียวเป็นบวกแดงเป็นลบ เห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยคือตัวที่ทำให้กระจกเนี่ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตัวนี้นะครับกระจกกระจกจะยึดอยู่กับตัวนี้นะ นะ เสร็จแล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตถอดปลั๊กออกมา แล้วครูก็เสียบปลั๊ก ครูจะทำเหมือนเดิมนะครับทีแรกคือครูจะเอาสายสีแดงแตะแบตบวกเห็นเห็นได้เปล่าในปุ้ย อ้าว
ต้องเน้น
ไม่ก็เห็นภาพรวมไง
เห็นเห็นจาน
อ่าโอเคนะสีแดงแตะแบตบวกสีเขียวแตะแบตลบดูนะครับ อ่าท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะแต่ครูกับพี่ปุ้ยได้ยินคือเสียงมอเตอร์ข้างในมันหมุน
มันตึ๊ก
แต่จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี่ยยกกระจกมันทำไมครับ
ไม่เลื่อน
มันไม่เลื่อนสลิงไม่ได้ขาดอุปกรณ์อะไรไม่ได้เสีย ครูสลับอีกทีนึงนะครับ สีเขียวเป็นบวกสีแดงเป็นลบ
มอเตอร์ทำงาน
จะได้ยินเสียงมอเตอร์หมุนนะครับแต่ตัวเนี่ยยกกระจกมัน ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อน
อ่าทีนี้เรามาดูครับว่าอะไรมันเสียนะครับ เครื่องมือนะครับก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับแกะ นะ ตัวนี้เลื่อนตัวนี้เสียเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูเทสอีกทีนึงนะครับ
เสีย
เนี่ยนะครับมันมีเสียงอยู่นะครับ
เสียงมอเตอร์ทำงานอยู่
อ่าเสียงมอเตอร์แต่มันไม่หมุนนะอ่าครูขออนุญาตกลับมาเป็นฝั่งนี้ พอเรากลับมาเป็นฝั่งนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นฝาปิดอยู่ ให้เราเอาไขควงปากแบนแงะตรงเขี้ยวฝาปิดตัวนี้ เราเราจะแงะฝั่งนี้เป็นหลักนะครับเพราะฝั่งนี้พื้นที่มันเปิดโล่งกว่าส่วนฝั่งเนี้ยมันจะติดอ่าเราแงะฝั่งนี้เป็นหลักก่อนอันนี้คือครูแงะไว้ก่อนแล้วนะครับอย่างแงะ นะ พอแงะเสร็จปุ๊บงัดขึ้น
เออ
แล้วเราเปิดมาอันนี้คือฝาฝาปิดครูขออนุญาตวางไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วตัวเนี้ยมันคือเฟืองแต่บางคนเขาเรียกยอยเฟืองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะ นะนี่คือสภาพมันอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวครูจะต่อให้ดูใหม่ เห็นไหมฮะ
หมุน
มอเตอร์มันมาขับเฟืองตัวนี้หมุน แต่ตัวเนี้ยทำไมครับมันไม่หมุนดูนะครับมันหมุนแต่เฟืองเห็นไหมครับเนี่ย
ใช่จ้ะ
อ่า
ไปแต่เฟือง
ชัดเจนนะอ่า ครูก็จะทำการถอดอันเนี้ยใช้ครีมทางแหวนปากตรงตัวเล็กถอดกิ๊บล็อก ถอดง้างแค่พอประมาณนะครับอ้าวถอด จากนั้นครูจะยกตัวนี้ขึ้นนี่ พอเรายกขึ้นมาจะเห็นว่าตอนนี้มันหลุดขึ้นมาแต่ตัวนี้ ส่วนในยางพวกนี้คือมันทำไมหมดแล้วครับ
หมดสภาพ
อ่ามันเละหมดสภาพหมดแล้วใช่ป่ะครับอ่าครูจะเอาตัวนี้ขึ้น อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้นี่จิ้มลงไปเลยนะครับเพราะเป็นยางนุ่มๆไปแล้วเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมา เสร็จแล้วพอขึ้นมาเสร็จปั๊บท่านดูนะฮะข้างล่าง เห็นไหมครับเนี่ยไอ้ที่มันทำไมครับเนี่ย มันพังมันหมดสภาพเนี่ยมันอยู่ในเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม
เป็นเหนียวเหนียว
อ่า โอเคนะ อ่าทีนี้มาดูตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยตัวกลไกของรางเนี่ยหรือของสลิงเนี่ยมันเสีย พอเวลามันเสียเนี่ยคือครูจะไปซื้อของเชียงกงมา พอซื้อของเชียงกงมาเนี่ยแล้วคืออะไรมันเสียคือครูจะถอดตัวนั้นไว้แต่อย่างตัวเนี้ยตัวมอเตอร์เนี่ยมันยังดีอยู่นะครับอ่าครูก็มาแกะตัวนี้ออกมา
เดิม
เหมือนเดิมนะครับตัวนี้คือเราแงะฝั่งนี้เป็นหลักนะนะครับอ่าครูแงะไว้ก่อนแล้วนะครับแงะ จากนั้นเปิดฝา สักครู่นะครับ อ่าเปิดฝาขึ้นมานะครับอย่างง้างเยอะนะเดี๋ยวมันเคี่ยวมันหักเอาแค่พอประมาณนะครับอ่า อันนี้ก็คือเหมือนกับยางนะครับเป็นซิลิโคนเป็นกาวกันน้ำกันความชื้นมันเข้า ท่านจะเห็นเลยไหมไออันที่มอเตอร์มันสะอาดมันดีอยู่มันขาวแต่อันที่ยางมันเสียมันทำไมครับ
ดำ
ดำปีเลยนะครับที่เขาเรียกว่ายอยอ่ะเดี๋ยวครูจะต่อตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าถ้ายางมันไม่รูดมันไม่ขาดในเวลาเฟืองหมุนตัวนี้มันหมุนได้ไหมเราดูนะครับ เห็นไหมฮะ
หมุน
อ่ามันหมุนไปด้วยกันใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่ครูจะทำก็คือครูจะถอดเอาไอ้ตัวเสียของอันเนี้ยที่ไอ้ตัวยอยหรือตัวเฟืองยางเนี่ยมันเสีย ออกทำความสะอาด แล้วครูก็จะไปถอดเอาไอ้ตัวเฟืองหรือตัวยอยยางตัวเนี้ยของคันที่มันดีแต่เราไม่ได้ทิ้งเราเก็บไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นต่อเอามาสลับใส่นะครับอ่าวิธีการถอดก็เหมือนเดิมครับ ใช้ครีมทางแหวนปากตรงตัวเล็กทาง ระวังกิ๊บบินหายนะครับ อืม เห็นนะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่เครื่องมือเราด้วยนะครับเครื่องมือเราดีไม่ดีอันนี้ตัวที่ครูใช้อยู่มันเป็นของจีนนะครับ นะเครื่องมือของจีนตัวละไม่กี่สิบบาท เดี๋ยวหา ทำเลดีๆก่อนนะครับ อืม อืม ทีทีตัวนั้นถอดง่ายนะครับครูถอดปึ๊กออกเลยนะครับอันนี้ถอด
เหมือนกัน
ยากกว่า
กิฟมันยังดีอยู่
อืม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูหาครีมตัวดีมาก่อน อ่ะมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนครีมถ่างใหม่นะครับอันนี้เป็นของโซโลนะครับ อันนี้ของจีนนะนะครับตัวละยี่สิบสามสิบบาท อ่ะ เห็นไหมฮะพอเครื่องมือดีออกง่ายเลยเห็นไหมครับออกมาแล้วนะ
จึ๊ก
จากนั้นก็เหมือนเดิมครับก็ทำไมครับดึงขึ้นมานี่มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
ขึ้นมาทั้งตัว
อ่าในขณะที่ไอของอันเนี้ยที่มันขาดเนี่ยคือมันทำไมครับ
หลุดมาเป็นชิ้นๆ
มันหลุดมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เห็นไหมครับนั่นนั่นที่เขาเรียกว่ายอยนะครับนะ เขาเรียกกันนะนะฮะ อันนี้คือกิฟของตัวนี้
ตัวนี้
เพราะนั้นเดี๋ยวก่อนจะใส่กลับให้ท่านดูเห็นไหมครับว่าตัวนี้ทำไมครับเนี่ย
ขาวๆอยู่
อ่าขาวขาวสะอาดส่วนตัวนี้ทำไมครับ ไอ้ที่มันขาดมันเปื่อยมานานแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นซากอยู่ในนี้นะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อจะทำความสะอาดตรงนี้แล้วมาประกอบกลับให้ดูและทดสอบให้ดูนะครับ
ทั้งเส้น
อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ทำความสะอาดนะครับภายในตัวเรือนตรงมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ฝาปิดพี่ปุ้ยก็ไปทำความสะอาดให้นะครับส่วนอันนี้ก็คือเฟืองที่มันยังดีอยู่ทางด้านหลังมันจะมีจระบีอยู่นะครับอันนี้คือครูไม่ได้เช็ดล้างนะเดี๋ยวขอใช้จระบีของมันไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำเฟืองตัวดีนะครับหรือยอยตัวดีใส่เข้าไป อ่าใส่
ให้ร่องตรงร่อง อืม
ต้องต้องให้มันตรงร่องตรงอะไรมันด้วยนะครับ อ่านี่นะฮะใส่ลงไป พอใส่ลงไปนะครับให้เราดูนะครับว่าไอตัวตรงแกนกลางตัวเนี้ยที่มันจะมีร่องให้เราใส่กิ๊บเนี่ยมันโผล่ไหม เพราะว่าบางทีนะฮะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะถ้าเราเผลอไปกดนี่นะฮะถ้าเราเผลอไปกดเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะยุบลงไปเห็นไหมครับพอมันยุบลงไปปุ๊บเราจะบอกว่าเอ้ยมันใส่กิ๊บล็อกไม่ได้นะครับอ่า จับมันดึงขึ้นมานะครับจับมันดึงขึ้นมา เห็นนะฮะดึงมันขึ้นมานะครับนี่ดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาสุดนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับใส่เฟืองหรือตัวยอยตัวนี้กลับเข้าไปกด แล้วก็นำตัวกิ๊บล็อก นะครับมาใส่ ก็อย่าเผลอกดแรงนะครับเดี๋ยวมันจมลงไปอีก นะฮะ เดี๋ยวครูค่อยเดี๋ยวครูค่อยมาจัดระเบียบอีกทีนึงนะเพื่อให้กิ๊บมันล็อกให้ดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนยางตัวนี้มันสูงกว่าของเดิมนะครับอ่าโอเคนะประมาณนี้ก่อน ทีนี้สมมุติว่าเราใส่กิ๊บล็อกล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาฝาปิดหรือฝาครอบมาครอบ ส่วนท่านใดบอกว่าจะต้องใส่จระบีเพิ่มอะไรอันนี้แล้วแต่ ตรงฝาเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงนะครับถ้าท่านใส่กับตำแหน่งเนี่ย มันใส่ไม่ได้มันครอบไม่ได้นะครับมันบังคับเลยว่าต้องใส่ไปอย่างนี้เท่านั้น ประมาณนี้นะอ่ะแล้วเราก็ครอบฝานี้ พอเราครอบฝานี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็หาเหล็กกับค้อนเล็กๆมาทำไมครับมาเคาะ
ขอให้มัน
เคาะให้เขี้ยวล็อกตัวเนี้ยมันพับล็อกกับสองฝั่ง พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเดี๋ยวครูมาทดสอบให้ดูก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวครูค่อยมาเก็บงานของครูต่อนะครับเดี๋ยวท่านจะว่ามันนานไปนี่นะครับ นั้นจากของเดิมที่ มันไม่หมุนเลยใช่ป่ะครับอ่ามันไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับพอเราถอดเอาของเก่าที่เราเหลือๆอยู่มาใส่แล้วเรามาดูกันใหม่ เห็นไหมครับ
สไลด์แล้ว
อ่าพอครูกลับขั้ว อ่ากลับขั้ว อ่ะโอเคที่พูดมาที่ผม วันนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ ไอของบางอย่างอ่ะ ที่มันเสียคือมันเสียเป็นบางอย่างในทางช่างเนี่ยช่างเขาก็จะเก็บเอาไว้นะครับอย่างตัวรางสลิงเนี่ยถ้ามันขาดเนี่ยนะครับแต่ว่าส่วนอื่นมันดีเนี่ยอันนี้ก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านเลยนะครับร้านระฆังทองตรงคลองถมเนี่ยเขาก็รับม้วนสปริงให้ แต่ในกรณีของครูคันเนี่ยคือรางสปริงมันไม่ได้เสีย ตัวมอเตอร์มันไม่ได้เสียแต่ไอตัวเฟืองกับยอยยางตัวเนี้ยยอยยางมันขาด
ขาด
นั้นครูก็ไปเอาจากของเก่าที่ครูเคยเปลี่ยนจากโตโยต้ารุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันเหลือๆเงี้ยนะฮะมาแกะแล้วใส่ ซึ่งในในเพจในแอปเขาก็มีขายนะไอตัวเฟืองตัวยอยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่เราซ่อมแซมเองได้เราก็ซ่อมแซมแก้ไขกันไป ส่วนท่านใดบอกว่าไปซื้อสำเร็จรูปมาจากเชียงกงเลยห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอันอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับครูก็มองในมุมมองของคนเป็นช่าง มีความรู้แล้วเราก็มีเศษอะไรเก่าๆเหลืออยู่คือเราก็มาแก้ไข นะวันนี้คือครูไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยใช่ป่ะครับ เอาของเก่าที่เสียละเอาของเก่าที่เสียละสองอันนี้มาทำไมครับ
รวมกัน
มารวมกันก็ได้อะไรมาใช้ใหม่หนึ่งชิ้น นะก็มีประมาณนี้นะครับขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบอ่าทีนี้ก่อนจบคลิปนิดนึงส่วนมอเตอร์ตัวนี้มันเสียไหมพี่ปุ้ย นี่นี่นี่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
มอเตอร์ตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับเดี๋ยววันอนาคตเกิดมอเตอร์มันเสียครูว่าแกะมอเตอร์ไปทำไมต่อครับ
ไม่ได้เสียนะอาจารย์ ไปเปลี่ยนกับอันนี้ใหม่
ไปเปลี่ยนสลับกันอีก
ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ